ศึกอีซูซุดีไอคัพครั้งที่ห้า นัดชิงบัลลังก์แชมป์ บัลลังก์แห่งเกียรติยศที่มีเข็มขัดแชมป์อีซูซุดีไอคัพพร้อมรถอีซูซุมาสเตอร์แซดนิวสองพันห้า ดี ไอ และทองคำแท้หนักแปดสิบบาทรวมมูลค่า เจ็ดแสน บาทเป็นรางวัล คู่ชิงบัลลังก์แชมป์ระหว่าง มวยเอกเกียรติชัยยงค์ขุนเข่าหน้าหยก และมรกตสอธรรมรังสี จอมเก่า เชิญพิสูจน์บทสรุปความมันทะลุจอ ศึกอีซูซุดีไอคัพครั้งที่ห้า นัดชิงบัลลังก์แชมป์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ท่านผู้ชมครับมวยรอบอีซูซุเงินล้านซึ่งบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนั้นได้ร่วมกันสืบสานและก็อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยเอาไว้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับและต่อไปนี้ก็ขอเชิญกับพบกับนาทีระทึกใจของมวยคู่นี้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศใครจะคว้ารางวัลทั้งรถปิกอัพแล้วก็ทองคำอีกมากมายทีเดียวครับแต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้ชมมวยคู่นี้ครับผมมีวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันถึงความเป็นมาของมวยคู่ชิงชนะเลิศเราไปชมกันครับ
ศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย เอกลักษณ์ประจำชาติไทย ชัยชนะ ความสำเร็จบัลลังก์แชมป์จะเป็นของใคร ท่านพร้อมหรือยังที่จะร่วมสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยกับอีซูซุ ศึกอีซูซุดีไอคัพครั้งที่ห้ารอบชิงชนะเลิศ
ท่านผู้ชมครับ ที่ผ่านไปนั้นก็คือคู่มวยที่จะพบกันในคู่ชิงชนะเลิศของมวยรอบอีซูซุเงินล้านครั้งที่ห้านะครับกับผมใครขอแนะนำอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งที่ขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับทางด้านน้ำเงินนักชกจากนครราชสีมาครับ มรกต ส.ธรรมรังษีครับ วันนี้เตรียมตัวมาดีเหลือเกินบอกว่าวันนี้ผมจะมาเอารถปิกอัพพร้อมด้วยทองคำนะครับและเพิ่งจะขึ้นมาบนเวทีในมุมแดงเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราช มวยเอกเกียรติชัยยงครับ พร้อมที่จะ ชิงกันให้ชนิดสุดเหวี่ยงไปเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับก่อนอื่นผมจะขอตัดกลับไปที่ท่านมิสเตอร์เอสซาโต้ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดซึ่งท่านจะมากล่าวถึงความเป็นมาของมวยรอบนี้และก็คงจะส่งเสริมกันตลอดไปขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รายการมวยไทยสู้อิซูซุดีไอคัพ ครั้งที่ห้าดำเนินมาด้วยดี จนถึงรอบชิง ชนะเลิศในวันนี้ได้ ด้วยการสนับสนุนอย่างเป็นดัง ทางการชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยและ ความร่วมมืออย่างดียิ่ง ของผู้เกี่ยว เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในนามของบริษัทจุลิเปจิซูซูเซลส์จำกัด ขอขอบคุณทุกท่านในวันใน โอกาสนี้ด้วย เรามีนโยบายจะจัด สู้อิซูซุดีไอคัพ อย่าง ต่อเนื่องเพื่อ ความก้าวหน้าของมวยไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การสนับสนุนสุขอิซูซุดีไอคัพตลอดไปด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับนั่นก็คือคำกล่าวของเอ่อท่าน กรรมการผู้จัดการนะครับของตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดและโอกาสเดียวกันนี้กระผมใคร่กราบเรียนเชิญมิสเตอร์วายมิอุระนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดขึ้นมอบพวงมาลัยอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับมวยคู่ชิงชนะเลิศนี้ครับ จะมอบให้กับทางด้าน มวยเอกเกียรติชัยยงก่อนครับมาวันนี้มีกองเชียร์มาแน่นทีเดียว อ่าครับมรกตสธรรมรังสีครับเข้าไปรับก่อนนะครับนักชกจากโคราชครับแต่นี่จากเมืองคอนครับมวยเอกเกียรติชัยยง ครับขอขอบคุณมิสเตอร์วายมิอุระครับและต่อไปนี้ก็ขอเชิญพบกับมวยคู่ชิงชนะเลิศของมวยรอบอีซูซุดีไอครับครั้งที่ห้าได้เลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับหกเดือนที่เรารอคอยมาถึงวันนี้แล้วนะครับประวัติคู่มวยนั้นคุณสลินทาจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับ
ขอบคุณค่ะฝ่ายแดงนั่นคือมวยเอกเกียรติชัยยงนะคะชื่อจริงคือคิริธรชูคงคุณก็เป็นชาวอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะชกมวยมาตั้งแต่อายุสิบปีนะคะปัจจุบันนี้สิบเก้าปีค่ะชกมาหกสิบสี่ครั้งในครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนศักดิ์ปัญญาเกียรติบุญเกิดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะฝ่ายน้ำเงินนั่นคือมรกตสธรรมรังสีนะคะชื่อจริงคืออุดมเจือแก้วก็เป็นชาวอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะชกมวยมาตั้งแต่อายุสิบสองปีตอนนี้ยี่สิบสี่ปีนะคะ ชกมาก็เก้าสิบห้าครั้งค่ะในครั้งล่าสุดนั้นชนะน็อกเขียวมรกตไพรอนันต์ในยกที่สามที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ และสำหรับรางวัลชนะเลิศ ศึกอีซูซุดีไอคัพครั้งที่ห้านั้น จะเป็นรถปิกอัพอีซูซุฟาสเตอร์ซัดนิวสองพันห้า ดี ไอ พร้อมทองคำแท้หนักแปดสิบบาทนะคะรวมมูลค่า เจ็ดแสน บาทค่ะและสำหรับรองชนะเลิศนั้น เป็นทองคำแท้หนักหกสิบบาทมูลค่า สามแสน บาทค่ะ
และเมื่อสักครู่นี้ก็ภาพจับไปที่กองเชียร์ของมรกตสธรรมรังสี ชาวปากช่องมาชมกันอย่างคับคั่งวันนี้เวทีมวยสยามของเรานั้นก็ทุกสัปดาห์แล้วครับคับคั่งจนไม่มีที่จะยืนแต่วันนี้ผมว่า ต้องต้อง ใช้พื้นที่อีกไม่น้อยกว่า สองสาม เท่าข้างนอกเรามีการตั้ง โทรทัศน์วงจรปิด นะครับ
ข้างนอกยังเข้าไม่ได้อีกเยอะครับคุณอดุลเดชครับวันนี้มา
ถ้าไม่ได้ฮะ มี
ก็ข้างในเขาบอกว่ายืนลดหายใจลดต้นคอเลยฮะคุณวงอาจ
ครับนี่แหละครับนี่ครับนี่คือกองเชียร์ของทางด้านมวยเอกเกียรติชัยยงนะครับมากันแน่นทีเดียวแล้วทางอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของมรกตสธรรมรังสีและเมื่อสักครู่นี้ แฟนหรือว่าแฟนสาวของทางด้านมรกตสธรรมรังสีครับน้องติ๊กนี่แหมแต่งชุดไทยนะครับสวยงามทีเดียวมาเชียร์เป็นกำลังใจเดี๋ยวเราคงจะได้ชมโฉมของขวัญใจมรกตสธรรมรังสีและได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการกองทัพบกนะครับพลเอก
พลเอก
เชษฐาฐานะจาโรนะครับท่านก็มาเป็นเกียรติกับมวยคู่ชิงชนะเลิศนัดนี้ด้วยในฐานะท่านก็เป็นนายกสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนะครับท่านก็มีใจอยู่กับเรื่องหมัดๆมวยๆอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ พูดถึงเลยนะครับว่าเดือนมีนานั้นมวยพระราชทานคิงส์คัพนั้นจัดที่เชียงใหม่
ครับเอาละครับตอนไม่ทราบคุณอดุลเดชพูดถึงประวัติมวยคู่นี้ไปแล้วยังครับ
ครับ ว่าไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
อ๋อครับอ่าก็เรามาดูนะครับว่ามวยคู่นี้นี่ทางด้านมวยเอกฝ่ายแดงนั้นเขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ลดมาสักประมาณสี่ขีดเท่านั้นเองในขณะที่มรกตครับเมื่อสักครู่เดินสวนกับผมบอกว่าพี่วันนี้ผมเตรียมตัวมาขับรถไปนะครับปิกอัพอีซูซุคันแดงครับ
คุณอาครับนอกจากความสนุกสนานที่เราจะได้รับในไม่เหลือเทียงหน้านี้แล้วผู้ที่ทายผลการแข่งขันว่าใครเป็นแชมป์นั้นวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมจะมีการจับรางวัลนะครับโดยรางวัลที่หนึ่งนั้นก็จะเป็นสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทและมีรางวัลชมเชยทองคำแท้หนัก สามหนัก หนึ่งสลึงสามสิบรางวัลนะครับมูลค่าก็ สี่หมื่นห้าพัน บาทเบ็ดเสร็จแล้ว เจ็ดหมื่น บาทสำหรับผู้ชมทางโทรทัศน์อยู่ที่บ้านครับ
ก็ต้องติดตามรายละเอียดกันต่อไปครับคุณนกแลนั้นรวบรวมสถิติหรือว่าสัดส่วนของมวยคู่นี้ครับมวยเอกนั้นอายุ สิบแปด ปีสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับในขณะที่มรกตสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ มา ก็เสียเปรียบในเรื่องความสูงแต่ว่าถ้าพูดถึงกระดูกมวยกันแล้วนั้นไม่ได้เสียเปรียบอะไรครับกระดูกมวยน่าจะไปอยู่ทางด้านมรกตเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าชกมวยมาก่อนแล้วก็เคยผ่านมวยดีๆมาเยอะแยะทีเดียวครับ เอาละครับมาชมครับยกที่หนึ่งของมวยรอบอีซูซุเงินล้านนัดชิงชนะเลิศครับคู่นี้มาวันนี้ได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนๆนี่แน่นขนาดไม่มีที่นั่งครับท่านผู้ชมครับภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยเอกฝ่ายแดงมรกตน้ำเงินครับ ทั้งคู่ต่างก็ยืนยันว่าจะสู้กันชนิดที่เรียกว่ายอมตายคาเวทีว่าอย่างนั้น มวยเอกนั้นจริงๆแล้วถูกดึงเข้ามาชก ในรอบแปดคนนะครับเรียกว่ามาที่หลังคนอื่นแต่ว่าก็อาศัยฝีมือชั้นเชิงความสามารถจนทะลุมาเป็นตัวที่ยืนรอชิงชนะเลิศได้นะครับในขณะที่ทางด้านมรกตสธรรมรังสีนั้นก็น็อก เขียวมรกตไพอนันต์มานะครับในรอบตัดเชือก ก็จึงมาเจอกันในวันนี้ครับ เรื่องการซ้อมไม่ต้องพูดถึงครับ ขณะนี้ภายในเวทีของเรานั้นเต็มหมดแล้วนะครับไม่มีที่จะยืนเลยก็ว่าได้ นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางด้านนอกนั้นเราก็มีโอ้โหโดนหมัดเข้าไปแล้วครับมามรกตเจอหมัดของมวยเอกเข้าไป หน้าสั่นเลยทีเดียว ก็เป็นธรรมดาครับท่านผู้ชมครับยกแรกนี้ใครจะผลีผลามไม่ได้นะครับต้องรอดูกันนิดนึง แหมถ้าเผื่อว่าผลีผลามเข้าไปนี่ รถปิกอัพสีแดงสดครับพร้อมด้วยทองคำอีกหนักหลายสิบบาททีเดียวอาจจะหลุดลอยไปก็ได้เพราะฉะนั้นต้องสุขุมกันนิดนึง โอ้โหหัวก้านคอลงไปแล้วครับ ว่ามรกตสธรรมรังสีโดนหัวก้านคอครับ กรรมการวิทูลไพอนันต์นับ โอ้ท่านผู้ชมครับอยู่ดูดิครับ ความเป็นไปได้ของมวยคู่นี้จะรอดหรือไม่รอด กรรมการวิทูลเข้าไปนับอีกครั้งหนึ่งครับมวยเอกไม่รอแล้ว โอ้เจอหัวก้านคอเข้าไปทีแรกแล้วก็เป็นชุดเลยทีเดียว มาครับนี่เพียงยกแรกเท่านั้นเองมรกตจะรอดหรือไม่รอดครับโดนหมัดเข้าไป โดนทีก้นเตี้ยอย่าลงนะครับถ้าลงแล้วโดนจับทันที มวยเอกวันนี้มาสดเหลือเกินและในที่สุดครับก็ยุติไปแล้วนะครับ
ครับไม่น่าเชื่อครับคุณอดุลเดชครับ
ท่านผู้ชมครับ มวยนัดเจริญใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งยกครับ ไม่ถึงหนึ่งยกครับ มวยเอกเกียรติชัยยง ก็สามารถสยบมรกตสอธรรมรังสีอย่างราบคาบทีเดียว ไม่ถึงหนึ่งยกนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะนะครับ ปรากฏว่ากองเชียร์ทั้งหลายนะครับกองเชียร์ทั้งหลายที่ทางบ้านโดยเฉพาะกองเชียร์ของผู้ที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นก็คงจะชื่นชมในชัยชนะของ บุตรหลานท่านครับ มาตอนนี้ทางฝ่ายมรกตนั้นพี่เลี้ยงต้องขึ้นไปนวดเป็นระบบประสาทครับ
ครับก็เป็นนั้นว่ารถปิกอัพ นะครับ Isuzu Master Z นะครับ New สองพันห้า ดี ไอ พร้อมด้วยทองคำหนัก แปดสิบ บาทมูลค่า เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ
เรานำภาพไฮไลท์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดๆนะครับ ที่มาของการแพ้ของมรกตนั้นก็คือ เตะก้านคอครับ
ครับนี่นะครับดูนะครับ เตะเขาก่อนนะครับ
ดูจังหวะ
นี่แหละครับพลาดไปเลยนะครับ
ลูกนี้ถ้าน็อกไปทีแรกนั้นทันที หนึ่งหมื่น บาทจากแอนเดอร์ซินแต่ลูกนี้ไม่ได้น็อกไปเลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆครับภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูเห็นด้วยความคึกคักครับและมวยคู่ชิงชนะเลิศนั้นผ่านไปด้วยเวลาเพียงสองนาทีสามสิบวินาทีเท่านั้นเองครับมวยเอกเกียรติชัยยงก็สามารถชนะ ที เค โอ มรกตสธรรมรังสีไปได้นะครับซึ่งก็ทางด้านมวยเอกเองก็ไม่บอกว่าไม่คาดคิดเหมือนกันในขณะที่ทางด้านมรกตบอกว่าแหมเสียดายครับเผลอหลับกระพริบตาไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับแข้งขวาพาดก้านคอเลยทีเดียวทีนี้ก็มาถึงวิธีการ มอบรางวัลนะครับสำหรับ ผู้ที่ ชนะมวยรอบนี้แล้วก็ทั้งรองชนะเลิศครับเราจะเริ่มจาก รองชนะเลิศครับซึ่งก็ได้ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็มาเป็นเกียรตินะครับตอนนี้ครับทางด้าน มรกต ส.ธรรมรังษีครับผู้ที่ได้เป็นรองชนะเลิศนะครับ จากนั้นก็มาถึงชนะเลิศครับมวยเอกเกียรติชัยยงครับ มิสเตอร์เอสซาโต้กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดจะมอบเข็มขัดให้ก่อนครับจากนั้นก็จะเป็นกุญแจรถครับกุญแจรถครับกุญแจรถ อ่าทองคำก่อนนะครับ แปดสิบบาทครับมูลค่า เจ็ดแสน นะครับมูลค่ารวมแล้วก็กุญแจรถปิกอัพ อีกหนึ่งคันครับ นี่ก็คือแชมป์มวยรอบ อีซูซุ ดี ไอ ครับครั้งที่ห้าครับท่านผู้ชมครับ ครับก็ผ่านไปแล้วครับ สำหรับมวยรอบ อีซูซุ ดี ไอ ครับครั้งที่ห้าและเราจะพบกับมวยรอบต่อไปก็คือมวยรอบ อีซูซุ ดี ไอ ครับในครั้งที่หกครับซึ่งจะเริ่มเมื่อไหร่เราก็คงจะได้แถลงรายละเอียดให้ทราบกันครับตอนนี้เราก็ยังมีคู่มวยบนเวทีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี